หอมมากๆเลยล่ะค่ะ หอมใบตองนะคะทุกคน ชิมดูนะคะ สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ ช่องเที่ยวกินรีวิว พบกับต้องอีกเช่นเคยนะคะทุกคน เป็นยังไงกันบ้างคะ สบายดีกันไหม ดูแลสุขภาพด้วยนะคะ ช่วงนี้ฝนตกก็อย่าออกไปไหนนะคะ เพราะว่าอันตรายนะคะ แล้วก็ ดูแลสุขภาพกันเยอะๆด้วยนะคะ วันนี้ต้องก็มารีวิวสินค้าอีกเช่นเคยค่ะ ต้องจะมารีวิวราคาของที่ต้องซื้อให้ทุกคนรู้ราคานะคะ ราคาในกรุงเทพ แถบบางกอกน้อยนะคะ ก็ มาดู ชิ้นแรกกันเลยค่ะ ว่าต้องจะรีวิวอะไรนะคะ นี่ค่ะ มะม่วงพร้อมทานนะคะ แบบนี้เลย พร้อมพริกเกลือค่ะ นี่เลย ราคานะคะ มะม่วงมัน ยี่สิบบาทค่ะทุกคน ได้เยอะนะคะ น่าจะหนึ่งลูกเลยละค่ะ นี่ค่ะ ราคา ยี่สิบบาทค่ะ น่ากินมากๆเลยนะคะ ของโปรดต้องเลยนะคะ มะม่วงมัน ชิ้นที่สองค่ะทุกคน ข้าวต้มมัดนั่นเองค่ะ ข้าวต้มมัดนะคะ จะอยู่ที่ มัดละ สิบห้าบาท ราคา ครึ่งหนึ่งก็จะอยู่ที่ เจ็ด เจ็ดจุดห้าสิบ สตางค์นั่นเองนะคะ น่ากินมากๆเลยล่ะค่ะ เป็นไส้ถั่วเหลืองนะคะ ข้าวต้มมัดค่ะ แถบบางขุนนนท์นะคะ สังเกตดูจะมีคุณป้าปั่นจักรยานมาขายนะคะ หอมน่าทานมากๆเลยค่ะ ต่อไปนะคะ พริกหยวกค่ะ พริกหยวกสี เขาเรียกว่าอะไรนะ สีผลนะคะ พริกหยวกสี่ผลจะราคาเท่าไหร่นั้นมาดูกันนะคะ นี่ใหญ่ๆเลยค่ะ ต้องว่าจะเอามาผัดกินนะคะ แล้วก็ชุบแป้งทอด นี่เลย สี่ผลนะคะ ราคา สิบแปดบาทค่ะ นี่เลย เฉลี่ยแล้วก็ ตกเกือบห้าบาทนะคะ นี่ เกือบฝักละห้าบาทเลย พริกหยวก สวยมากๆเลยค่ะ สิบแปดบาทค่ะทุกคน เอ่อ เดี๋ยว ใหญ่มากๆเลยละค่ะ น่าทานมากๆเลย เอามาผัดใส่ใบกะเพรานะคะ แล้วก็ผัดใส่เห็ดทานน่าอร่อยมากๆเลยละค่ะ เมนูพริกหยวกนะคะ รายการต่อไป ชิ้นที่สี่แล้วนะคะจะเป็นอะไรนั้นมาทายกันเลยเป็นผักนะคะที่มีประโยชน์มากๆเลยล่ะ บรอกโคลีนั่นเองค่ะทุกคนบรอกโคลีค่ะน่าทานมากๆเลยมีประโยชน์นะคะต่อวิตามินซีสูงแล้วก็ช่วยบำรุงไตด้วยนะคะต้องก็ไตไม่ค่อยดีนะคะข้างซ้าย นี่เลย ราคาอยู่ที่ยี่สิบแปดบาทนั่นเองค่ะน่าทานมากๆเลยละค่ะ กลิ่นหอมมากเลยยี่สิบแปดบาทค่ะทุกคนรวมๆแล้วนะคะต้องก็ซื้อไปทั้งหมด รวมราคาก่อนนะคะวันนี้ต้องใช้เงินไปทั้งหมด ยี่สิบ ยี่สิบ ยี่สิบแปด สี่สิบแปด สี่สิบแปด ห้า สี่สิบแปด สี่สิบแปด หกสิบ เจ็ดสิบห้า เจ็ดสิบห้าบาทนะคะของที่ต้องซื้อวันนี้ทั้งหมด เจ็ดสิบห้าบาทซื้อของได้สี่อย่างค่ะในกรุงเทพนะคะนี่เลยค่ะพรุ่งนี้นะคะต้องก็จะผัดบรอกโคลีทานบรอกโคลีน่าทานมากๆเลยค่ะทุกคน ก็ขอบคุณนะคะที่เข้ามาฟังต้องรีวิวสินค้าที่กรุงเทพค่ะ ของค่อนข้างจะ ราคาต้องไม่รู้ว่าราคาแพงไหมทุกคนว่าแพงไหมคะ ช่วงนี้อย่าลืมดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะฝนตกห้ามออกไปข้างนอกเวลาที่ฝนตกก็อย่าเปิดหน้าต่างนะคะเพราะว่าอันตรายมากๆเลยนะคะเชื้อโรคมันอาจจะเข้ามาในห้องเราได้นะช่วงนี้ทุกคนก็ต้องดูแลสุขภาพให้แข็งแรงด้วยนะคะมีกระชายก็เอามาปลูกไว้นะคะเพื่อดูแลสุขภาพของเรานั่นเองค่ะทุกคนดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะต้องก็มารีวิวสินค้าที่กรุงเทพนะคะให้ทุกคนได้ รับฟังกันออกไปไหนก็อย่าลืมใส่แมสพกแอลกอฮอล์ด้วยนะคะต้องขอส่งกำลังใจให้ทุกคนสู้ไปด้วยกันนะคะ สู้ๆนะคะทุกคนวันนี้ก็มารีวิวสินค้าให้ทุกคนได้รับฟังรับชมกันนะคะมีคำถามอะไรก็คอมเมนต์ไว้เลยนะคะเดี๋ยวต้องก็จะมาตอบ คำถามให้ทุกคนได้รับฟังกันนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามา ติดตามรับชมกันนะคะ ชิมมะม่วงมันนะคะให้ ดูนะ ต้องไปดูมะม่วงสามรสนะคะ มะม่วงสามรสจะอยู่ที่กิโลกรัมละ สามสิบห้า บาท ส่วนมะม่วงมันนะคะ จะอยู่ที่ หกสิบถึงแปดสิบ บาทเลยค่ะ ต้องก็เลยเลือกซื้อมะม่วงมันที่เขา ปอกไว้ให้เราเรียบร้อยแล้วนะ โห น่าทานมากๆค่ะทุกคน มากินด้วยกันนะคะ มะม่วงมัน แล้วก็เดี๋ยวจะราดน้ำจิ้มลงไปเลย ต้องก็กินเกลือได้แค่วันละหนึ่งช้อนชาเท่านั้นนะคะ กินเกินไม่ได้เพราะว่าเดี๋ยวจะเจ็บไตอีก นี่เลยค่ะทุกคนมาทานด้วยกันนะ เดี๋ยวลองชิมมะม่วงก่อน หืม จิ้มพริกเกลือค่ะ น่ากินมากๆเลย อืม มะม่วงมันขุนศรีค่ะทุกคน อืม อร่อยมากๆเลยค่ะ อืม มากินด้วยกันค่ะทุกคน อืม ชิ้นใหญ่มากเลยค่ะ อืม อืม อร่อยมากๆเลยล่ะค่ะ ต่อไปนะคะ เดี๋ยวต้องมาแกะ ขนมต้มนะคะ ขนม ข้าวต้มมัดนะคะ ไส้ถั่วเหลืองนะคะ ต้อง ทานครั้งแรกจะเป็นอย่างไร เดี๋ยวมาดูพร้อมกันนะคะ ใครเคยทานบ้างคะ ถ้าเคยทานขนม ข้าวต้มมัดไส้ถั่วเหลืองก็คอมเมนต์มาได้นะคะ เดี๋ยวต้องจะให้ดูข้างในนะ เขาจะมีไส้ถั่ว ไส้เผือกแล้วก็กล้วยนะคะ นี่เลยข้างใน ว้าว นี่เลยทุกคน ข้างในก็จะเห็นไส้เลยนะคะ ไส้ถั่วเหลืองนะคะ อยู่บริเวณด้านในนะคะ เดี๋ยวมาลองชิมกันดูว่าจะอร่อยไหมคะ โอเค หอมมากๆเลยล่ะค่ะ หอมใบตองนะคะทุกคน ชิมดูนะคะ อืม ส่วนของข้าวเหนียวนะคะ ก็จะมีความ หวาน ส่วนไส้ก็จะมีความเค็ม แล้วก็จะมีกลิ่นพริกไทยด้วยล่ะค่ะ ก็อร่อยนะคะ ส่วนใหญ่จะต้อง ต้องก็จะกิน ไส้หวานนะคะ แล้วก็ความมันของกะทิลงตัวมากๆเลยค่ะ ให้สิบเลยค่ะ ก็ถ้าถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเที่ยวกินรีวิวด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ บ๊ายบายค่ะทุกคน